สำหรับคันนี้ค่ะพี่ได้รถเป็น Toyota Altis สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยกับเลขไมล์เพียง140,000แล้วราคาจับต้องได้ 499,000 บาทได้รถปี 20 นะคะ สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลย มาค่ะ วันนี้อยู่กับเจลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto แอร์พาชม Toyota Altis คันนี้นะคะ ได้อะไรบ้าง ออปชั่นเป็นยังไงมาชมกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ได้ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะแล้วกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดด้วยโลโก้โครเมียมโตโยต้าตรงกลางค่ะ ถัดมาที่ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัว มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ โคมสวยโคมใสเลยสำหรับคันนี้ ไปกันต่อค่ะสำหรับคันนี้นะ ได้ฟิล์มเรียบร้อยแล้วรอบคันพรบภาษีต่อให้เรียบร้อยค่ะ นะและพี่ๆท่านไหนสนใจซื้อสดนะคะ หรือจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามแอร์ได้เลยเพิ่มเติมนะคะ มาค่ะ มาดูที่ตัวล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อเดิมล้อแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะ ได้สีเทาสวยๆนะคะ พี่ยางนะคะ ก็ได้ปีใหม่ๆอยู่นะ แล้วคันนี้ได้เป็นตัวขอบ 16 นะคะ มาค่ะ กระจกมองข้างได้สีเดียวกับตัวรถนะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก แล้วก็ พับปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะ เดี๋ยวแอร์เปิดชมภายในคันนี้สักนิดหนึ่งนะ ภายในคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อยู่ในสภาพสวยตึงๆแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าแล้วคอนโซลด้านหน้าพี่ดูค่ะ มากับความหรูหรานะ สวยงามสำหรับ Toyota Altis คันนี้ เดี๋ยวแอร์พาชมโครงสร้างคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ยางยังแน่น ๆ อยู่เลยพี่สำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ได้โครงสร้างเดิมแท้โรงงานนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยนะคะ พี่ซื้อรถนะไม่ว่าจะกี่บาทนะคะ เราต้องดูตัวโครงสร้างเป็นหลักนะสำหรับรถมือสองนะควรมากๆเลยนะ มาดูเสา B ค่ะสำหรับเสา B ได้น็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านท้ายคันนี้กันนะคะสำหรับด้านในด้านฝั่งคนนั่งนะคะ ได้เป็นเบาะสีดำตึงๆ สวยๆนะคะ legroom กว้างๆแบบนี้เลย แอร์ตอนหลังมีมาให้เรียบร้อยพี่จ๋า มาค่ะ มาดูด้านท้ายคันนี้กันสำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายนะคะ แล้วก็ ไฟท้าย LED ผสมกับหลอดฮาโลเจน สภาพสวยๆแบบนี้เลยมาค่ะเดี๋ยวพาชมภายในคันนี้นะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ได้เป็นผ้าสักหลาดสวยๆนะคะ ไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนเลย นะ ชมภายในกันเลย ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ตัวบล็อกเก็บยางอะไหล่นะพี่ถ้ารถคันนี้เคยจมน้ำมานะคะ จะมีสนิมขึ้นนะ อันนี้อยู่ในสภาพสวยแบบนี้นะคะ ไม่ใช่รถชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวพาไปชม ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สำหรับภายในฝั่งนี้นะโอ้โหพี่ยังสวยเลยนะคะ เพดานนะคะอยู่ในสภาพสวยเนียนๆนะคะ ไม่มียันไม่มีเจิมนะ ดูเลยนะคะเบาะตึงเหี่ยวไม่ย่นไม่มีแบบ โหความ นี่เลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับภายในคันนี้นะ ได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน multifunction นะคะ หน้าจอสวยๆ แบบนี้เลย แล้วเครื่องเสียงเดิมโรงงานฟัง AM FM ได้นะคะแอร์ออโต้ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวหนูพาไปชมตัวเครื่องยนต์ข้างหน้าต่อเลย คันนี้ได้เป็นตัว 1.6G นะคะ พี่ก็คือเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนั่นเองนะคะ วิ่งทางใกล้ก็สบาย วิ่งทางไกลก็สบายนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ค่ะ เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝากระโปรงดูเลยค่ะ เครื่องยนต์อยู่ในสภาพสวยนะคะ ไม่มีน้ำมันหยดย้อยหยดเยิ้มออกมาเลยนะคะ แล้วก็ได้แบตเตอรี่ครบนะคะ จุด mark สีเดิมโรงงานยังมีให้เห็นกันอยู่นะพี่นะ แล้วก็คานด้านหน้านะคะ ได้คานเดิมคานแท้นะคะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะ นี่หัวน็อต เม็ด dot เม็ดอาร์คแน่นๆเลยพี่ทั้งสองด้านเลยนะคะ ฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตเดิมแท้ไม่แกะไม่ไขนะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอกนะคะ แล้วก็คำเตือนอะไรต่างๆนะพี่นะคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยปั๊มนูนโรงงานอยู่ด้านขวามือแบบนี้เลยฉนวนกันความร้อนมีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ Toyota Altis 1.6G สีเทา กับรถปี 20 เลขไมล์เพียง140,000นะคะ ราคาประหยัดเลย 499,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่าง 064 662 2996 ครับ